สายบัวให้น้องเตรียมตัวขันหมากจะมา สายบัว สายบัวให้น้องเตรียมตัวขันหมากจะมา
พระองค์ท่าน
ขอเดือนสี่ไปแต่งเดือนห้าขอเดือนสี่ไปแต่งเดือนห้าขันหมากจะมาให้น้องเตรียมตัว
สายบัวสายบัวให้น้องเตรียมตัวขันหมากจะมาขอเดือนสี่ไปแต่งเดือนแปดขอเดือนสี่ไปแต่งเดือนแปดให้น้องแหก
อ่ะ
เอาร้องต่อสิ
แหกอะไรก่อนแรก
แหกเตาแก๊สอุ่นคอลลาเจนมากิน
ไม่ต้องอุ่นนะผสมกับน้ำได้น้ำร้อนน้ำเย็นละลายได้หมดเลย
ได้เลยเหรอ
อืม
โอ้ยนี่พระองค์ท่านเกิดเรื่องใหญ่แล้วไปแต่งตัวมาซะหล่อเลย
นี่ เอ้าก็ต้องเกิดเรื่องใหญ่สิเพราะว่าจะจัดงานใหญ่เป็นงานแต่งงานของเราสอนสิงห์กับอรัญญา
ไม่ใช่ไม่ มัน ไม่ได้เป็นอย่างที่พระองค์คิด
แปลกใจใช่ไหมว่าทำไมเราสอนสิงห์ถึงพาอรัญญามาเข้าเฝ้าเสด็จพี่สุภสิทธิ์ทั้งๆที่อรัญญาก็บอกอยู่ว่ามีเนื้อคู่ชื่อว่าสุภสิทธิ์และเราเนี่ยก็รักอรัญญาแต่เราเลือกที่จะพาอรัญญามาเข้าเฝ้าเสด็จพี่เพราะเราเชื่อว่าเสด็จพี่สุภสิทธิ์เนี่ยเขาไม่ชอบผู้หญิงอย่างแน่นอน
แปลกใจมาก ก็หม่อมฉัน แต่ว่าเขาเห็น เฮ้ยไม่จริง
พี่ชายเราทำไมเราจะไม่รู้ว่าพี่เราเป็นยังไง
เขาชอบ
และเราก็มั่นใจมากๆนี่เราคิดไว้แล้วนะ
เขาอุ้ม
เลยให้อรัญญาเนี่ยสัญญาไว้ข้อหนึ่งถ้าเกิดว่าเสด็จพี่
เฮ้ย เอาลงไปตบเขาทำไมอ่ะ
จะได้หยุด
เปรียบตัวข้าเนี่ย
โอ้ ยโปรโมทไม่พัก
ก็นึกว่าปรบมือให้ขึ้นร้องเพลงได้เลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ตอนเนี้ย
นี่ไปพาอรัญญามาเลยเสด็จพี่เนี่ยคงจะปฏิเสธอรัญญาอาจจะต้องเสียใจเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าเรามั่นใจว่า
มันเกิดเรื่องใหญ่แล้ว ไม่ใช่ องค์สุภสิทธิ์เห็นอรัญญาเกิดชอบอุ้มอรัญญาหายเข้าไปในพับพาแล้วฟาบาท
จริง
เสด็จพี่ไม่รัก อะไรนะเสด็จพี่อุ้มอรัญญาเข้าห้อง
ใช่
ไม่จริง
จริง
ไม่จริง
จริง
มันเป็นไปไม่ได้
มันเป็นไปแล้วไงฟาบาท
สร้างความเสียใจ อรัญญา อรัญญา เสด็จพี่สุภสิทธิ์
และแล้ว สอนพระรามหักกลางอากาศ จะเป็นยังไงต่อไปครับท่านผู้ชมที่เคารพ
อรัญญา
ติดตามชม อรัญญาสด
แม่เจ้าพี่ สุภสิทธิ์ ก็ไม่คิดถึงน้อง จู่ๆก็อุ้ม เข้าห้อง ทั้งที่เป็นของ ของฉัน สุภสิทธิ์ เหมือนแกล้งคิด มาแย่ง คู่ชม จะเอาชีวิตด้วยมีดคมเกิดอารมณ์เข้าคัน มาแย่งรัก กันฟรีๆถึงเป็นพี่ก็ต้องฟัน เสด็จพี่สุภสิทธิ์เสด็จพี่จะแย่งอรัญญาไปจากกระหม่อมฉันไม่ได้นะพี่ค่ะกระหม่อมฉันรักอรัญญาเสด็จพี่กระหม่อมฉันไม่ยอมนะพี่ค่ะ
ไม่ได้ ฟาบาทจะฆ่าพี่ชายตัวเองไม่ได้
อรัญญา